สวัสดีครับ คลิปนี้จะให้ดูวิธีการ เอ่อเอาพวกข้อต่อข้องอ หรือว่าพวกวาล์ว ที่เราตัดแล้วมันเสียนะ เป็นท่อ pvc แบบประมาณในภาพเนี่ยนะ เวลาที่เรามีการซ่อมแซม หรือเปลี่ยนแนวการเดินท่อน้ำ หรือท่ออะไรที่ว่า มัน มันก็จะต้องมีการตัดพวกข้องอของเก่า ข้อต่อของเก่าเนี่ยทิ้งแล้วก็มันก็จะเสียไปเลยนะ เพราะว่าเราใช้กาว pvc ในการติดแล้วมันก็จะแน่นมาก เวลาเราตัดทิ้งก็จะมีลักษณะเนี่ยประมาณในภาพเนี่ยก็จะมี ตัวท่อเนี่ยมันคาอยู่ในข้องอข้อต่ออะไรพวกเนี้ย ผมก็มีวิธีการที่จะเอาพวกข้อต่อพวกนี้เอากลับมาใช้ใหม่โดยการ เอาเศษที่มันคาอยู่เนี่ยเอาออก เอาออกไปนะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี ไขควงอันนึงเป็นปากแบนหรือว่าเป็นเหล็กอะไรที่ว่าลักษณะที่มันพอจะใช้งัดแงะได้นะ แล้วก็จะเป็นไดร้อนเนี่ยจะใช้ง่ายเลยจะง่ายเลยถ้าใครมี แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นเตาแก๊สหรือว่า อะไรที่มันให้ความร้อนได้นะ แก๊สเป่าลนเนี่ย เนี่ย แล้วก็ลนลนลนไปเลยตรงจุดที่เราจะ แก้ไขนะ ตรงจุดที่เราจะเอามันออกเนี่ย ลนไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยสังเกตดูว่ามันร้อนมันเริ่มอ่อนหรือยัง เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ย ก็ ลนไปเรื่อยๆ อย่าลนใกล้มาก แล้วลนใกล้มากอาจจะ มันอาจจะดำมันจะไม่สวยนะ อ่า ก็สังเกตดู สังเกตจากกลิ่นก็ได้ ถ้ามันร้อนมากๆแล้วมันจะเริ่มมีกลิ่นเหมือนแบบ pvc ไม่ไหม้มาหน่อยๆนะ แสดงว่าใช้ได้ อันนี้ดูของผมนี่มันเริ่มมีเหลืองๆหน่อยๆละ ก็ลองเอา ไขควงที่เตรียมไว้เนี่ยเอามาลอง แหย่ๆดูมันก็นี่มันนิ่มแล้วของผมนี่ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วก็เริ่มงัดเลยเนี่ยกดๆงัดๆไป เรื่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆงัดไป อันนี้ผมทำมือเดียวนะ มันก็จะดูลำบากหน่อย แต่ถ้าเกิดทำจริงๆเนี่ยมัน ใช้เวลาไม่นานหรอก มันง่ายๆ ลนให้มันอ่อนดีก็แงะ นิดหน่อยมันก็ออกแล้วนะ นี่อันนี้ขนาดมือเดียวยังทำได้ ท่อเนี่ยบางทีเรางัดแล้วมันก็เสียรูปแบบนี้นะ ไม่เป็นไรนะ ถ้านิดๆหน่อยๆนี่ไม่เป็นไร อย่าให้มันแตกให้มันฉีกแล้วกัน ท่อมันยังร้อนอยู่เนี่ยเราก็บีบกลับได้เลย อันนี้ให้ดูท่อที่งัดออกมา ลักษณะประมาณนี้ อันนี้นี่ถ้าเรา ยังไม่พอใจนะเราว่ามันเบี้ยวไปหน่อยเราก็เอา มาลนอีกเอาไดร์มาเป่าไดร์ร้อนมาเป่าลนอีก ให้มันร้อนได้ที่แล้วแบบท่อ pvc เนี่ย มันจะคืนรูป มันจะคืนรูปคืนตัว ใกล้เคียง ของเก่าเลย ขนาดเดิมเลย ก็ไม่พอใจก็เอามือบีบๆดัดๆเอาให้มันแหละพอใจละ อ่าผมโอเคละ โอเคแล้วก็เอาออกมาดูก็จะ เป็นแบบนี้เลย มันก็ไม่ได้ดีเหมือนของใหม่หรอกซื้อใหม่ยังไงมันก็ดีกว่าแต่ว่าจะทิ้งไปมันก็เสียดายเนี่ยเนี่ยมันยังใช้ได้เนี่ยเออถ้าใครแบบเป็นสาย ประหยัดเหมือนผมเนี่ย ก็ ไปทำตามกันได้เลยง่ายมากใช้เวลาเนี่ยเอาจริงเนี่ยน่าจะไม่ถึงนาทีหรอก แป๊บเดียวนั้นเนี่ย ไปซื้อนี่เสียเวลาเยอะ ผมว่านะแล้วก็อันละก็หลายสิบบาทอยู่ข้อต่ออันนึงเนี่ย ก็โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ